ต้อม ณหทัย เคยเดินไม่ได้นานนับปีไม่คิดจะบอกใคร ต้อม ณหทัย นักแสดงรุ่นใหญ่ที่เคยฝากผลงานมาแล้วมากมายนั้น ได้เผยถึงชีวิตที่เคยเดินไม่ได้นานนับปี พร้อมทั้งเผยชีวิตรัก คือความรักครั้งแรกเกิดขึ้นตอนอายุ สิบเก้า เอง ช่วงนั้นเราเริ่มจากเข้าสู่วงการแล้ว ก็จะเจอความรักครั้งนี้ เป็นความรักครั้งแรกของเรา แล้วมันไม่ได้เรียกว่าอกหัก ต้องเรียกว่าเป็นความรักที่ไม่สมหวังดีกว่า เพราะว่าความต่างของอายุที่มากกว่าเราประมาณ สิบ กว่าปี ความคิดที่สวนทางกัน เขาไม่ support งานของเรา ไม่อยากให้เราเข้าวงการ เราก็เลยต้องหักต้องเลิก เราไม่รู้เลยนะว่าความรักมันจะเป็นทุกข์ขนาดนี้ ชีวิตคือทุกข์มาก แต่โชคดีนะมีคนมาช่วยทัน ไม่งั้นก็คงไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เดินไม่ได้ เราเกิดอุบัติเหตุทำอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนนั้นที่คนไม่ค่อยรู้ข่าวเพราะว่าต้อมไม่ยอมออกสื่อ บอกตรงๆว่าไม่อยากให้สื่อเห็นเราในสภาพแบบนั้น เราเชื่อมั่นว่าเราต้องกลับไปแข็งแรง กลับไปเดินได้ กลับไปลุกขึ้นเต้นได้เหมือนเดิม หมอบอกว่าต้องกายภาพบำบัด แต่เราเชื่อมั่นว่าเราจะต้องกลับไปได้ ก็เลยใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิม ถามว่าเป็นนางร้ายมากี่เรื่องแล้ว ต้อมได้ตอบว่าอย่าให้นับเลย อยู่ในวงการมาจาก สามสิบ ปีแล้ว มันเยอะมาก เราไม่ได้นับว่าเราเล่นร้ายมากี่เรื่อง แต่ถ้าเล่นเป็นนางเอกอะ เรื่องเดียว คือเรื่องแรก เดินดับที่ศพทา สงสัยเราอาจจะไม่เหมาะกับนางเอกมั้ง พอได้มาเป็นนางร้ายก็ยาวเลย ถามว่าเด็กมาจีบ พี่ต้อมเปิดรับไหม ต้อมได้ตอบว่ามีเด็กมาจีบเยอะมาก มีแบบอายุ ยี่สิบ รุ่นลูกเรา คือเราก็ทำเพจขึ้นมาขายของ นางก็เข้ามาในเพจ แล้วแอดมินก็สอบถามไปเหมือนลูกค้าทั่วไป นางก็บอกว่าไม่ได้จะเข้ามาซื้อของ แต่จะเข้ามาจีบเขา จริงๆตอนนั้นเรามีคู่ของเราอยู่แล้ว มีมานานแล้ว คือคู่ของเราก็เป็นคู่ชีวิตที่เป็นเหมือนเพื่อนพูดคุยกัน เราไม่ใช่วัยที่จะคิดเรื่องแบบนี้แล้ว เป็นวัยที่เราจะต้องมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เขาก็เป็นนักบริหาร เป็นคนนอกวงการจะเป็นอายกล้อง ไม่ค่อยชอบอยู่ในสื่ออะไรแบบนี้ เวลาเขาเห็นใครมาขอถ่ายรูปกับต้อม เขาก็จะชิ่งออกไปไกล นางเป็นนางอาย ถามว่าพี่ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วแสดงด้วย ต้อมเผยว่า ค่ะ เรื่องแสดงก็ต้องแยกแยะ เพราะเรามีสมาธิ เวลาเราไปแสดงเราก็เต็มที่ แต่ความที่เราทำอะไรแล้วมีสมาธิมันทำให้เราแยกแยะออกว่านี่คือหน้าที่ของเรา ปัจจุบันแม้เธอจะอายุเลขห้า แต่ยังคงสวยไม่เปลี่ยน